ค่ะวันนี้มารีวิวอะโวคาโดสั่งมาจากเชียงใหม่นะคะ อะโวคาโดพันศูนย์สามสี่เนาะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยาวๆ มาผ่าดู ให้สุกแล้วนิ่มๆ
มะเขือเทศใหญ่ได้เทสักถุงมั้ยเนี่ย
เทถุงหนึ่ง
เทถุงนึงใช่ไหม
ใช่
แสดงว่ามาหาเองมาตะลุดเองได้เนี่ย สั่งเจ็ดน้ำมันแปดใช่ไหม
โอ้
เอ้ยสั่งเจ็ด
ข้างล่างมันยังไม่สุกเดี๋ยวพอ ช่วงข้างล่างมันยังไม่สุกนะคะเอาแค่นี้ก่อน เนื้อมัน อืม